ฮัลโหล สวัสดีครับ ทุกท่านอีกแล้ว พบกับ Cooler TV กับแขกรับเชิญคนเดิม
เดี๋ยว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 มึงเปลี่ยนชื่อรายการเมื่อไหร่วะ
<laughs> Cooler Kung ก็ได้ โอ้ย หัวเราะกันอีกแล้ว
อ่ะไปออกไปตัดไม้แล้วอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
<laughs> โอ้
อะไรอ่ะ
โอ้
โคตรโฉดเลย
โอ้
อย่าเดี๋ยว
โอ้
นั่นไงล่ะว่าแล้ว
โอ้ โอ้ย ความหิว
ว่าละครับ
ไปล่าวัวเลย
เอออย่างนี้มันจะโตพร้อมกันเว้ย
เฮ้ย เรา
จะรู้ป่ะครับ
ต้องปลูกข้าวก่อนครับ
ทำไมไม่ครับ ทำไมไม่ครับขวานหินวะไม่เข้าใจ ตั้งแต่ผมทรงใหม่
อะไร อะไร
ตัดไม้อีกแล้ว
ตัดไม้อะไร
ตัดไม้ด้วยมือเว้ย มันดู แต่ไม่เป็นไรผมไม่น่าหยุดละ ไม่ใส่ใจเรื่องความช้า
มี bone meal ไหม
บนมิวไม่มี
แล้วถั่วมีไหม
ถั่วก็ไม่มี
<laughs> โอ้ part 3นี้เริ่มเล่นมุกกันแล้ว part แรกยังเก่งๆอยู่เลย
เก่งอะไร อ้าวแล้วทำไมอยู่ดีต้นไม้อ้าวอยู่ดีต้นไม้มันตาย ปวดหัวเลย
ตดใส่หน้า
อย่าหัวเราะได้ไหมผมรู้สึกปวดขี้
หัวเราะแต่ part แรกก็อ๋อมีซี10อันละเราไป craft กันดีกว่าครับ อะไรเนี่ย
อะไรนะ
มีหินอยู่60อัน67ด้วยซ้ำ
งั้นไปขุดหินต่อเราไม่มีอะไรที่ต้องทำ
มีดิครับ
ผมคิดค้นวิธีใหม่ออกแล้ว
เตียงมาวางตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
แล้ว
แป๊บนึงนะ
คิดออกแล้วคุณเลิกว่าเราควรจะทำอะไรต่อ ในเมื่อเรา ตรงนี้มันจะได้ป่าวะ
เดี๋ยวทำคลากก่อนนะ
ได้นะ คากไม่แบบว่าไม่เจอกัน แบบหลง
นั่นมัน
นั่นพราก
ไม่เข้าใจ
พรากพรากพราก พัดพรากจากกันไงโอ้
ไม่เคย โอ้ คิดได้แค่นี้เอง
เรียกว่ามุกมันคนระดับเว้ย
เฮ้ย
มันต้องใช้สมองนิดนึง
โอเค ปลูกตรงนี้นี่แหละ ทำรั้วก่อน
ถ้าเสียงอะไรผิดปกติก็เรียก ก็ไม่ได้เรียกบอก
ตรงนี้นี่ทำไฟไอ้ทำรั้วยังไงนะลืมละบอกหน่อย
ทำรั้วเหรอก็ ทำไงวะ <laughs> ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเอาสติ๊กตรงกลางสองอันมั้งแล้วก็เอาไม้ไว้ ข้างๆสองอันน่ะ ทำประตูรั้วเป็นไหมล่ะ
ทำเป็น
เอาประตูรั้วกับสติ๊กประตูรั้วสติ๊กกับไม้สลับกัน เข้าใจไหม
อ๋อ เก็ตอยู่
หรือว่าจะเป็นเอาไม้ไว้ตรงกลางทีนี้ก็เอา stick ไว้ตรงกลางแล้วก็เอาไม้ไว้ข้างๆแค่นั้นแหละ
นั่น ทำประตูไหม
ไม่ประตูนั้นต้องเอาไม้ไว้ตรงกลางสิ ทีนี้ต้องเอาไม้ไว้ข้างๆแล้วเปิดประตู
โอเคทำแค่นี้พอแล้วมั้ง
ทำเพื่ออะไร
ทำฟาร์มเลยครับ
แล้วน้ำอ่ะ
น้ำไม่มีครับ พอใจในระดับหนึ่ง
พอใจอะไรล่ะ
<laughs> ไม่มี bucket อ่ะ
แอปเปิ้ล เอาไว้ทำอะไร ตักน้ำแข็งราดตัว
<laughs> ไอ้ bucket
นั่นไอ bucket ALS เลย
AIS อะนะ
พอเลยไอ้ปลูกต้นมันมีแต่ ALS
<laughs>
ALS นั่นมันประกันใช่ไหมวะ
ไม่ได้มัน AIA
<laughs>
จะทำให้ลูก ทำให้เป็นลูกหลานนะครับ เป็นภาระกับลูกหลาน
จะไม่เป็นภาระของลูกหลานเนี่ย
ครับ
เปล่า
หรือเปล่า เปลืองไม้โคตร
เปลืองไม้มันเกี่ยวอะไรวะ
บ่นครับ โอ้โหมันถึงกลางคืน
บ่นอะไร กลางคืนนี่ต้องรีบนอนเลยมันมีเตียงเดียวนี่หว่า งั้นเราถึงหน้าที่ต้องไปคุมแล้วครับ เลิกเลิกเลิก
เฮ้ยลืมทำประตู
ก็เข้ามาส
<laughs> ลืมทำประตู
ิ ช่างมาเราไปขุดหินก่อน ไปไปไปทำที่ขุดหินยัง
มีแล้ว มีแต่ที่ขุดไม้อะ เฮ้ย
หมายถึงมันทำเตรียมยังหรือว่าเดี๋ยวมันอาจจะ
ทำไฟหน่อยก็ดีนะ
เนี่ย
โอเค กาเวล
จะตบทำไมเนี่ย
<laughs> ที่แบบว่าเราเพลงว่ากาโวกาโวกา
กาโวโอ้ จะเล่นเลยมันแย่งกู เขาคุณแย่งผมอ่ะ
ทำไมอย่างนั้น
ขุดครับขุด
อุ้ยเจออ้าว โดนขโมยฟรี
โอ้ติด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 เอาติดเอาเฮ้ย
อะไร <laughs> อะไร
ผมมาคิดดูแลครับผมว่าถึง บางครั้งเราก็ต้องขุดเอ้ยหายาอย่าขุดอย่างนั้นคุณเลิก
อุ้ยอุ้ยอู้หูยอู้หูย
จะเป็นเลย
อย่าบักอย่าบัก ฟัด
อุ้ย
ฟัด
เจอของดีเจอของดี
ไหนไหน
ไปดู มองไปในทางฝั่งขวา
โอ้โหอัปดอนไม
Abandoned Mine
โอ้โหต่อทางไปเลยครับ
จะเป็น Abandoned Mineshaft ครับ
ครับ
เราเจอ Abandoned Mineshaft
ครับ ต้องคืนนี้มีคนอวดผีครับจะดูไหมอุ้ยหินตกลงไปเก็บก่อนนะ ใครจะโง่ลงไปเก็บ ดีใจไหมครับที่เราเจอ abandoned mine ครับ
ไม่รู้สึกดีใจเลย
<laughs> รู้สึกว่าต้องเป็นภาระกับลูกหลานเลยไหมครับ
โอเคผมรู้สึกว่าจะสามารถค้าที่
เกือบพอ
ได้แล้ว อ่ะ
โอ้โหมันดูขึ้นมาดูข้างบนหน่อยครับมันเหมือนเป็นมืดระดับหนึ่งเลยครับ
ก็ไม่เหมือนนะผมเหลือท็อตอีกตั้งเยอะ
ไม่ใช่ดูตรงนี้ดูตรงนี้ มันเหมือนเว้ามืดแบบ
แล้วมันมาเคาะประตูห้องทำอะไร
<laughs> โอ้ยทอกทอก นั่นแหละทอกทอก เชื่อมันเถอะ
อุตส่าห์ย้ายโปรแกรมมาทอกทอกแล้วนะเนี่ย
เฮ้ย
ไม่ใช่เรื่องดีนะว่า
แล้วคุณริวว่าไงครับ
รู้สึกว่าแคสแบบเดิมนี่มันจะดูดีกว่านะผมว่า
แต่ว่ามันแหลกครับมันกระตุกครับกระตุกแหลกครับ
อ๋อมันอันนี้ผมปรับเซิร์ฟใหม่อะไม่เกี่ยว
โอ้ยช่างมันเถอะ
แบบเดิมมันก็ได้แต่
แต่เสียงมันกระตุก
มันสายไปแล้ว มันสายไปแล้วคุณริวพูดได้เฮ้ยผมเจอเหล็กว่ะครับ
โอ้โห จังหวะนี้เป็นเมืองเจริญไปแล้ว
เมื่อกี้นี่แบบเกือบลืมตัวแล้วนะเว้ยนึกว่าแบบว่ากด คือเกือบแบบว่าเอ้ย ตอนกด enter นึกเอ้ยไม่ใช่กด enter กด E แล้วนึกข้างหน้าว่า เอ้ยมันจะล่วงหรือเปล่าซึ่งมันก็ไม่ล่วงก็ถือว่าโชคดีของผมเอง
เอาท็อตปักเลยครับ
แล้วก็นึงคุณปรับ brightness หรือเปล่าครับ
ไวเนตคืออะไร
แสงนะครับ
แป๊บหนึ่งครับดูก่อน อยู่ไหนเนี่ยอ๋อไบอยู่
อย่าง brightness ก็น่าจะเห็นนะ
กำลังไบรท์อยู่ แล้วคนดูเห็นไหมครับ
brightness ก็เห็นนี่
คอมเมนต์ด้วยครับ
แล้วแต่
เฮ้ย
ถ้าปรับ HD ก็เห็น
แต่ไม่ได้ลง HD ไงครับ มันทำให้เครื่อง error ครับ โอ้โห abandon 3อันซ้อน4อันซ้อนแล้ว ลองมองไปข้างหน้าเดี๋ยวครับ <laughs> มันเป็นหลายอันมากเลยครับ
แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ ผมเกิดปัญหาทางเทคนิคนิดนึงครับผมขอเวลาแป๊บนึงครับ
ผมก็ขอเวลาหนึ่งครับใส่เสื้อกันหนาวก่อนนะมันหนาวมากเลยตรงนี้
มันหนักมากเลย ผมรู้สึกว่า มันจะไม่ธรรมดาเลยครับที่นี่ เขากัน
ฮัลโหล รู้ไหมครับว่าวันนี้อาร์มี่เจอกับเมืองทองครับ
ผมรู้ครับ
นะครับ
ไม่น่าเกิดเรื่องครับ
ต่อแล้วโอ้โห
อาร์ มี่เขาเป็นรู้สึกอาจจะเป็นบอลผู้ดีครับ
ครับ
ครับ
ใครเป็นแฟนคลับอาร์มี่ก็ขออภัยด้วยนะครับ ขออภัยไว้ก่อนครับ
เมืองทองเขาก็น่าจะดีนะครับ
ก็คุณเชียร์เมืองทองครับผมเชียร์บุรีรัมย์ครับ เออเออ
มัน
เกี่ยวกันไหมเนี่ย
ผมว่าฟุตบอลครับ
ครับ คุณผมเชียร์แมนยูก็ได้ครับมาเด็กเด็กเด็กผี
มันเกี่ยวไหมเนี่ย
<laughs> ทำที่กั้นไว้ก่อนดีเดี๋ยวตก
คือแบบว่าผมคิดดีๆแล้วทำไมเราไม่ขุดโคครับ
โคกรันกวย
<laughs>
โอ้ยเล่นมุกตินเลนอีกแล้ว
นี่พยายามไม่มีคำหยาบแล้วเนี่ย เพราะใครเนี่ยเพราะใครเนี่ย
พยายาม พ่อโค
โหอะไร
พ่อครับ
มันจะตกปะวะเฮ้ยมันตกว่ะมันตกมันตกมันตก นั่นไงเล่า
อันนี้ไงเราโอ้โหโดนจนได้
นี่ไงล่ะ
โอ้โหติดไอ้นั่นน่ะเป็นไงดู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 
โอ้ย แล้ว
ดูดูดู safety ดูดู ดูดู ดูติด
ไม่ตีแล้ว
มัน safety ไงเมื่อกี้ตกมาแล้วมันติดไงมุม
มันไฮเทคไง
แล้วเราจะขึ้นเนี่ย
โอ้ย รู้สึกจน cobblestone มา
ครับผมมีอยู่แค่29อันนะครับ
ทางมันอีกยาวไกลนะผมบอกเลย
โอ้โห
รางรถไฟนี่จะเก็บไหมครับ
เก็บไว้ทำเพื่อครับ
ก็แบบ ท่องเที่ยวเอ้ยท่องเที่ยวเลย ท่องเที่ยว
<laughs>
จะเอานานไหมล่ะถ้าเอานานก็ ซีซั่นเนี้ยถ้าจะเอานานก็
ก็เดี๋ยวเรา
จัด
มันก็ต้องนานมันก็ต้องนานอยู่แล้วครับเพราะว่านี่
หนักเลย ไม่นานนะความจริงไม่นานก็ได้ถ้าคุณแบบต้องการเร็วๆ
อุ้ยเจอเหล็ก ขุดเหล็กก่อน
ถ้าต้องการเร็วๆเดี๋ยวแป๊บเดียวก็ค่ายเดือนแล้วก็ในแล้วแต่ถ้านานๆก็
ก็บอกว่าหาวิลเลจเจอร์มันก็ต้องนานอยู่แล้วไง
อ๋อเออว่ะมันต้อง ไม่เรื่องหาวิลเลจเจอร์แป๊บเดียวเองเดี๋ยว
ใช้สูตร <laughs> ใช้สูตร
ไม่ใช่เราต้องการหาหมู่บ้านวิลเลจเจอร์ใช่ไหมล่ะเรา
ก็ต้องเสกซอมบี้
จะเอาไอ้รางไปทำไมวะ
ช่างมันเถอะ เจอดงเหล็กกันเนี่ย
จะเอารางไปทำไม เอามือขุดได้นะรางรถไฟเนี่ย
ใครถามครับ
ไอ้
<laughs> เกือบหลุดแล้วเกือบหลุด
ปวดหัว ดีนะอยู่ดีก็มีไม้มาหาเราครับ
ใช้ได้อยู่โอ้โหขุดละใครขุดวะเนี่ย ตัวเอง
ควรจะทำโค แล้วปั๊บเอ้ยทำโคเอ้ย
โค
ทำโค
เฮ้ยเจอดงโค ใครเห็นไหมครับ
มันจะขุดนะตอนนี้
อาจจะไม่มีใครเห็นก็ได้มาปักท็อตที่ดิ
งั้นคุณมาหาผมก่อนคุณมาถอดไป
แบบสัมผัสปะนั่นมันทัช นะ เล่นมุกระดับสูงกันอีกแล้ว อยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหน
นี่ไงเนี่ยมองชื่อสิครับคุณมองชื่อ
<laughs> บอกชื่อ
มองชื่อ
<laughs> อยู่ไหนวะ
เอา โถเอ้ย ไม่ใจเลยว่ะ
<laughs> อ๋อเจอแล้ว
เอาไป ผมจะทำเบสเมนต์ตรงนี้เลยไหม
มีดว่าเบดอะ ไม่แน่ใจจำไม่ได้เหมือนกัน ดีนะมีไม้ตรงเนี้ยเพิ่งพูดอยู่ พูดซ้ำเลย ทำ
โอ้มันโคมันเยอะจริงๆ
ใช่
บอกเลยว่าแค่ตอนดึกครับ
ครับ อัพจะอัพตอนไหนก็ไม่รู้นะ คลิปแรกนี่ไง มาถึงก็อาจจะอะหน้าใหม่เลย
ผมเหนื่อยใจกับคุณมากเลยคลิปแรกของคุณนะครับไม่เอา ไม่เกี่ยวกับของซีซั่นนี้ครับอุ้ยเจอเหล็กครับ
ครับ คุณ
มันจะเยอะครับ
จะมาขุดข้างผมในวันนี้
เพราะมันมีเหล็กครับ
ครับ
เฮ้ยมี5ก้อนนะครับใช่ป่าวะ1 2 4 5 6 6ก้อนครับ
ครับ
แบบ
โหจะเยอะไปไหนเนี่ย
จะไปไหนก็ถามเขาเถอะ
เฮ้ยเยอะไปไหนวะ ไม่ตอบเลย เดี๋ยวก่อนทำมีโต๊ะคราฟแถวนี้ไหม ขุดไม้ก็ได้ ไม่มีใครตอบจังหวะนี้
แป๊บนึงครับ
ครับ
คือแบบว่าผมกำลังยุ่งกับบางอย่างอยู่ครับ
แฟบแชบ โอเค ตอนนี้ทำหน้าที่โดย Cooler Kung นะครับ โอเคไม่มีคนพูดอีกแล้วจังหวะนี้ทำที่คราฟก่อน
คือ
เอ้าเพิ่งได้ achievement เหรอเนี่ย ขุด เพิ่งได้ เพิ่งได้ อะไร
ผมรู้สึกว่ามันดูเป็นเหมืองอยู่นะ ดูจากตรงเนี้ย
ครับ
คุณควรจะมาถ่ายคลิปเป็นปกก็ได้นะมันก็ดูดีนะผมว่า
โอเคเดี๋ยวผมไปเขียน
แต่อย่าเลย
แทรกก็ได้ ไปเขียนแทรกก็ได้ครับ
ไม่เขียนแซ่นี่คืออะไร
แทรกไงว่าเขียนเป็น
อะไรผมไม่เข้าใจ
EP 1อะไรพวกนี้ EP 2อะไรพวกนี้ ก็เหมือนปกคลิปอันแรกก็เขียนนะเหมือนกันนะ
แล้วแต่คุณก็ได้ผมแล้วแต่คุณแหละชแนลคุณก็ไม่เกี่ยวกับของผมเนาะ
แล้วคุณจะมาอัดทำไมเนี่ย <laughs> พูดอย่างนี้มันหาเรื่อง
ก็คุณชวนผมมา
ครับ
จึ๊บจึ๊บ
อาจารย์
ผมรู้สึกว่าอยากกินแอปเปิลนะ เต็มหลอด
ถอยดิครับ ผมจะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
ครับ
คุณมีไม่ต้องนะผมพูดเองเลย
ถ่ายแชะ เฮ้ยขวางทางกันอีกแล้ว
อ้าว นี่ที่ถามจะดูเท่ เฮ้ยไม่เอาผมว่าจะไม่เท่มาก
โอเค
คุณจะถ่ายเอียงแบบนี้ตรงเนี้ย เดี๋ยวก่อนเอาตรงนี้ออก
อัดคลิปอยู่โอ้โหมืดไปแล้ว ครับ ต้องพูดครับหน้าใหม่นะ โอเค แล้วจะมาขวางทำไมนะครับ
เดี๋ยวก่อนผมรู้สึกว่าวิวมันยังไม่ดูดี
ครับผม
มันยังดูไม่ดีอ๋อ รู้สึกว่าทางบ้านเขาจะมีปัญหาอะไรครับ
ไม่มีปัญหาครับ เกถ่ายนะ
ไม่มีปัญหาเดี๋ยว
หนึ่ง
อย่าดิวะ
<laughs>
เชิญ
โอเค
คุณต้องถ่ายเอียงแบบนี้
เอาเผื่อถ่ายเอาหนึ่ง
คุณต้องถ่ายเอียงแบบนี้คุณต้องมายืนข้างเสา
ผมต้องมายืนข้างเสาด้วยครับ
ใช่แล้วก็ถ่าย
โอเค ถ่าย เรียบร้อยมา
ครับ
ถ่ายทำไมสองรอบก็ไม่รู้เลย
เมื่อกี้ผมจะคาบกางเกงหินแล้วเนี่ย
กางเกงหิน ทำ ไฟแนนซ์กาจะอยู่ที่นี่แหละครับ เตาอบแบบ
ว่ามันดูไม่ดี
เอ๊ะ โอ้ทำเนียนอะไรแถวนี้ ปะ
อะไร
<laughs> อะไร
ผมคิดได้แล้วว่าผมจะเอารางรถไฟไปทำอะไร
ครับ ทำอะไรครับรางรถไฟครับ
เอาไปทิ้งนะ
เอ้า มีลาวาครับ
โอ้แคคตัสก็ได้แต่รู้สึกผมจะเห็นลาวาตรงข้างนอกเนี่ย ตอนผมวางแคคตัสเอ้ยไม่ใช่แคคตัสอ๋อแคคตัสอันนี้ไงล่ะ ตอนวางเนี่ย รู้สึกว่าเขาจะมีธุระเดี๋ยวผมจะ ย้ายแทนเขาครับ
โอเคเปิดมาละโอเค
ผมรู้สึก ช่างมันเถอะ อุ้ยตกใจ38เหรอ โอเค8 5 40ครับ
เคต่อ
ก็
เผาอะไรเนี่ยเผา iron อ๋อแร่เหล็กจะได้ iron ingot คือแท่งเหล็ก
จะบอกก่อนเลยว่า24 iron สามารถทำเซ็ตชุดเกราะได้นะครับ
ครับ
24แร่นะครับที่สามารถทำชุดเกราะได้
ครับ
ทำชุดเกราะครบเซ็ตแร่ต้องใช้ทั้งหมด24ก้อนซึ่ง
ซึ่ง
เราปล่อยไว้ก่อนดีกว่าครับคุณเลอร์ ผมรู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยเลยครับ คุณเดินตามผมมาครับ รู้สึกตรงนี้จะมีทางหรือเปล่าไม่มี
เฮ้ยเจอเหล็ก เจอเหล็กเจอเหล็ก ก้อนเดียวนะ
ข้างหน้ามีทางต่อไหมครับผมว่ามันควรจะมีเยอะกว่านี้
คุณว่าไงครับ คิดว่าน่าจะมีนะ
โอ้โอ้โอ้ ถามว่ามันลื่นขึ้นไหมผมอยากรู้
ลื่นขึ้นนะจากคลิปแรกอะ
โอ้ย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 เอาไดมอนด์โอ้โห
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นไหวเปล่า
ไหวอะไรล่ะแค่ตกมาท้องร่องโง่ๆนะครับไหมครับสวัสดีเอ้ยฮิปโปดิ
อุ้ยโอ้โห ได้ยินอยู่แถวนี้
ไม่น่าไปตบไหม ไม่น่าไปตบเขาเลยครับ รู้สึกผมคิดผิดครับ
ได้ยินเสียงอยู่แถวนี้
เลย ปวดขี้เลย
ไหนไดมอนด์
หายไปแล้ว
เอา
จูจูจู
เอาตกตก
เห็นข้างล่างไหมครับคุณ
ตก
เอางั้นคุณขึ้นมาเดี๋ยวผมต่อทางให้ เออนี่คุณเดินมาตรงนี้คุณเดินมาตรงนี้ เดี๋ยวกันนะผมต้องให้คุณผู้ชมเห็นก่อนนะ
ครับ
ข้างล่างเห็นไหม
เลสโตน
ไม่ใช่
<laughs> ไหนอะ
นู่นนั่นไงคุณทางฝั่งซ้ายคุณนะครับ
อ๋อ ใครวะน่ะ
ครับมันไม่ใช่เรื่องน่าสนใจนะเท่าไหร่
อ๋อตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้น เห็นไหมครับ
มันธรรมดาครับ
คุณผู้ชมเห็นไหมครับ ครับ
คงไม่มีก้อนเดียวนะ คงจะไม่มีก้อนเดียวใช่ไหม
อุ้ยอุ้ย spider อยู่ไหน แมงมุมยักษ์ไม่มีดาบไม่มีดาบ
ยักษ์เหรอ
ปกติก็เป็นแมงมุมยักษ์กันแล้วในเกม
งงกับคำพูดของคุณวะ
มีอาหารไหมครับ
มีแต่ขี้เอากินมา
โอ้โหฟังเลยเอาไหมครับมีกัน
ผมไม่ทำที่ขุดเหล็กเลยเด้อ
โอเคเดี๋ยวเราไปขุดเพชรเนี่ย
บางครั้งเนี่ยนะครับเราควรจะปักท็อตให้มันรู้ที่รู้ทางครับ
ครับ
ไม่งั้นคุณจะเป็นผมนะครับ
หลง
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
<laughs> ทำทางไว้
ผมได้ยินเสียงเหมือนจะเป็น cave spider ครับ cave หรือ cave ก็ได้ครับ
เค ฟถ้ำเหมือนเคฟ
แบบว่าเป็นขนมมาขนมญี่ปุ่น
นั่นมันเครป
เครป
คนละเคฟแล้ว
เครป แบบว่าเป็นเครื่องไว้ใช้ไฟฟ้า
นั่นมันเซฟ
นั่นเวฟนั่นเวฟ
อ๋อ
เซฟบ้านคุณจะเครื่องใช้ไฟฟ้าเฮ้ยแต่มันก็เป็นไปได้นะ
<laughs> เซฟ ใช่ตู้เซฟไป
เดี๋ยวผมครับที่คุณเหล็กให้คุณเนี่ย เราเอาไปเลยอย่าใช้เปลืองนะความจริงใช้เปลืองเถอะมันก็ไม่ถือสาอะไร
โอเค
เดี๋ยวนิดนึงเดี๋ยวผมควรจะทำดาบแล้วกัน
เพิ่มเป็น36ดูดีๆ ดูในเซฟดีๆครับ
แล้วแต่คุณนะ
ดูในเซฟดีๆครับเอ้ยดูในไฟแนนซ์ดีๆครับ
เซฟ
<laughs> เซฟ
ผมรู้สึกขำกับคุณมากเลยครับโอ้
<laughs> I'm sorry จะกระจี้หัวใจ
ไม่จิ้มขี้
พอครับ
ขนาดจริง
โอเค
เอาไป
ครับดาบเหล็กเพิ่งได้ achievement ไง
อ้าวแล้วคุณครับดาบเหล็กเหรอ
ใช่
เอาไอ้ กูบอกจะคาบให้
<laughs> เอาไปเลยครับเอาไปเลย เอามาก็ได้
ไม่เป็นไรนะผมมีสองอันแล้วผมรู้สึกภูมิใจครับ
ครับ
เดี๋ยวผมเอาไป enchant ก็ได้ครับ enchant
ปลูก ปลูกต้นไม้ปลูกต้นไม้ตรงนี้ได้ไหมเนี่ย
ผม ไม่อยากให้ทำ
แต่ผมอยากทำครับ อืม
แต่ที่รู้คือผมคราฟของครบเซตแล้ว
มีจอบป่ะครับผมไม่มีครับ
เดี๋ยวผมคราฟ
เดี๋ยวครับ
บอกด้วย เอาไปครับ
<laughs> นะครับ
ครับ
มีขวานไหมครับ
กำลังคราฟครับอย่ารีบเลย
เอายังไง
มันไม่มีเสียหน้าขำเลยนะสิเข้าเฮ้ย แล้วมึงจะคราฟโชว์เวลมาทำไม
<laughs> อ้าว
จะคราฟโชว์เวลมาทำไม ตอนนี้ผมเครียดมากเลยเนี่ยผมเล่นกับคุณแล้วผมเครียดจริงๆเลย
มันเป็นความผิดคุณครับ
ผมไม่เคยทำผิดพลาดขนาดนี้มาก่อนเลยแต่ทุกครั้งที่ผมเล่น Minecraft มา ผมบอกเลยว่าทุกครั้งที่ผมเล่น Minecraft มาเนี่ยนะครับ
ครับ
ป่านนี้เนี่ย ผมเข้านรกแล้วอะคุณเข้าใจไหม
ไม่เข้าใจครับ
ผมไป Nether แล้วอะผมทำไมผมเล่นกับคุณแล้วผมรู้สึกว่า มันไม่ work เลยอะนั่งเปิดมาคลิปแรกก็เจอซอมบี้อะ
<laughs>
โอ้โหผม
ไม่ไหวนะไม่ไหว
คุณหรือผมโชคร้ายเนี่ย
คุณนะครับคุณเพราะคุณคนเดียวครับ
แล้วมาวางอะไรต้นไม้แล้วมันจะโตไหม
<laughs> มันขาดแสงอาทิตย์นะครับ
ขาดแสงอาทิตย์ แสงไฟมันก็โตได้นะแต่ว่ามันต้องการความสูงนิดนึง
ครับคุณมีความสุขหรือเปล่าครับ เผาเลยมีความสุข
เผาแล้วเดี๋ยวผมรับผิดชอบนะ
มุกการเมืองเหรอมุกการเมืองเหรอ เดี๋ยวก็โดนหรอก
เดี๋ยวก็โดนหรอก
เดี๋ยวก็โดนหรอก อ่อนหัด
คุณรู้จัก Time
เข้าใจ
to Strike ไหมครับ
เข้าใจว่าอ่อน
รู้จัก Time
เข้าใจ ว่า
to Strike
อ่อนหัดอะอ่อนหัดอะคำนี้รู้จักว่าอ่อนหัดอะ
ทำไมผมเล่นกับคุณแล้วผมเครียด
โอ้โหโดนอีกแล้ว ความหิวลดโอ้โหโดน โอ้โหช่วยด้วย ช่วยด้วย
นี้เราอยู่ในโหมด normal
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ก็ น่าจะลดถึงครึ่งหัวใจ
โอ้โห โอ้โห sorry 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 โอ้โห SCG SCG ยังไงจังหวะนี้ เมืองทองชนะ นำ2-1
ผมคิดว่าคงจะใกล้เวลาปิด part แล้วครับ part ที่เท่าไหร่ครับ
part ที่3ครับ
part แรกยังไม่รับใช่ไหมครับ
<sighs> ครับ
คอมเมนต์ก็ไม่ได้อ่านใช่ไหมครับ
คอมเมนต์
อ่านครับแต่อ่านครับอ่านแต่อ่านไม่ทันครับมันอ่านมันจะอ่านถึง
<laughs> ครับ
part 3ไม่ได้
ครับ
แปลว่าคงอัพ part 3เร็วนะ
ครับผม หวังว่านะครับโอเค ปิดคลิป1 2 3ฝากกดไลค์กับ
มันยัง
Subscribe เด้อ
เหลืออีก1 นาทีครับผมมีเวลาที่จะบ่นได้ครับ
<laughs> ช่างมันเถอะครับปิดคลิปแล้วครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อน
ครับ อะไรครับ
มีอะไรอยากจะโชว์
โชว์อะไรครับ
คือเนี่ยคุณเห็น
โอ้โห ล้ำค่าจริงเลยทุย โอเค ปิดคลิป
ครับ
สวัสดีครับ